อ่ะ ผมเข้ามาแล้วนะครับ ใส่เบรกหน่อยนะครับ นี่เราเบอร์อะไรครับผม
เบอร์พัน
เบอร์พันนะ Gw สปูล S by โรด ก็ก็สายนะโรดนะปั่นไปครับ เขาจะ ได้รู้กันคมนั้นเรานิดคมนั้นเรานิด อ่าอันนี้ไม่ใช่เสียงรอบนะฮะเสียงนี้มันหมุนนะครับ <laughs> ที่บอกเราโรดเสียงดังยัง นี่คือ spool ตื้นของเบอร์พัน เรากำลังเอาสายที่มี diameter ศูนย์จุดหนึ่งสี่ multicolor ถักแปดของนโรดเข้าไปนะฮะที่นโรดจับอย่างนี้นะฮะนโรดจับแล้วไม่ร้อนเหรออะไรเงี้ยนะ สายดีไม่ใช่ร้อน สีไม่ตกนะจ๊ะ อาปากต่อ ปื๊ดหัวนี้เลย นะฮะสีละสิบเมตรนะฮะ multicolor ถักแปดของ สายพี่นโรดนะ ตอนนี้ยังปั่นเข้ามาได้อย่างสบายๆนะครับ รับประทานไปแล้วประมาณ ห้าสิบเมตรได้นะครับ ไปต่อครับ เข้าเมตรที่หกสิบไปแล้วครับ นี่คือเบอร์พัน S นะครับ จากที่หลายๆท่านกลัวว่ามันจะใส่สายได้น้อยเกินไปหรือเปล่านะซึ่ง พี อี หนึ่งนโรดเนี่ย diameter ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เนี่ย ก็อัดปลาชะโดมาแล้วนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็กำลังจะหมดนี่ร้อยเก้าสิบเมตรแล้วนะฮะไม่ใช่เก้าสิบเมตรแล้วนะฮะ นี่เมตรที่ร้อย หมดพอดีเห็นไหมครับนี่ครับพื้นแต่มันจะอ้วนนิดๆเห็นไหม เนี่ย มันจะอ้วนขึ้นมานิดนึงเพราะฉะนั้นสาย พี อี หนึ่งถ้าอยู่ในเบอร์พันควรจะจะต้องใส่แค่ประมาณสัก แปดสิบเมตรพอนะ โอเคไหม เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเกิดใส่ไปในเบอร์สองพันล่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ ให้ไปผูกที่เบอร์สองพันนะครับ ไปผูกที่เบอร์สองพันเลยครับนี่ครับ สองพัน เอส ครับผม นะฮะนี่ดำเนินการผูกโดย อาจารย์ดุกหลุย <laughs> แล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยเบรกไปแบบนี้ นะ ให้ให้มันก็จะตึงนะฮะ อ่า เข้ารอบตรงนั้นไปเลยนะ โดยที่ใช้สายม้วนเดียวกันนะครับผมยังไม่ได้ตัดทิ้งนะเพราะผมปล่อยไปทั้งร้อยเมตรอยู่นะครับ แต่เราจะเอามาเข้าตรงนี้นะฮะเราจะมาเข้าเบอร์ สองพัน เอส นะ แล้วเดี๋ยวก็จะย้ายไป สามพัน เอส ให้ดู นะครับสำหรับท่านที่มีความเป็นห่วงเรื่อง diameter สายอยู่นะครับ อ่ะเข้ามาเลยครับ สองท่อน สองรอบสองรอบดึงครับ วืบฮะเหลือเส้นหน่อยก็ ตัดทิ้งไปนะ อ่ะเสร็จใช่ไหม นิดนึงนะ อ่ะตัดไปก่อน เราก็จะว่า โอ้โหสายใครวะเนี่ย ตัดเขาไม่ขาดโอ้ย อ่ะ มันไม่ตึงให้ตึงๆเนี่ย ไม่ตึงๆเนี่ย เออ อ่ะสับแล้วก็เข้าเบรกนะครับแบบนี้ นะ แล้วหมุนไปเดี๋ยวจะถ่ายรอบไปให้อืม แบบนี้ ถ่ายเบรกไปให้นะครับ อ่ะ ดูนะครับว่าจะถ่ายจาก spool พัน เอส ไปหา spool สองพัน เอส นะครับของ Gw by Roj Fishing ตัวนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดนะวิดีโอเราปล่อยยาวเลยนะให้เห็นจริงๆว่า แต่ถ้า diameter สายของยี่ห้ออื่นเราก็ไม่รู้นะ เพราะนี่ว่าวัดจาก diameter ของสายเราเองนะครับ ว่าหนึ่งร้อยเมตรเวลาไปอยู่กับ สองพัน เอส แล้ว มันจะขึ้นขอบ เอ อาร์ ซี ยังไงสวยไหมเดี๋ยวลองดูนะฮะไปด้วยกันเลย สาย พี อี ดี นะฮะต้องไม่อมน้ำนะครับ แล้วก็ต้องสีไม่ตกนะฮะต้องลื่นลื่นพื้นตีไกลๆนะฮะ ในเมื่อเราได้รอกดีๆมาแล้วนะครับ ก็ใช้สายดีๆกันด้วยนะครับ อ่าใกล้จะใกล้จะหมดละ ว้าวค่อยๆช้าๆอ่านี่หมดแล้ว หมดแล้วนะฮะลองมาดูนะฮะ ใจเย็นใจเย็น เห็นไหมครับถ้าไปอยู่กับ สองพัน เอส ปุ๊บ โอ้โหหล่อเลย
พอดีเลย
ขึ้นขอบ เอ อาร์ ซี พอดีเลยนะฮะนี่คือตอบโจทย์ให้นะเอานี้ไปอยู่ในสามพัน ในสามพันอ่ะเราขอตัดตัวนี้ก่อน อืม อยู่ในสามพันนะ เดี๋ยวพวกนี้จะเอาถูกไปใช้การจริงหมดนะฮะ จะไปถูกถ่ายวิดีโอหมดพวกนี้ อ่า นี่ครับผมทำให้ครับวันนี้นี่นะครับ เรากำลังจะถ่ายไปเข้าเบอร์สามพันที่เบอร์ ที่สายเบอร์เดิม ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ก็คือ พี หนึ่ง นะฮะ พี หนึ่ง นะครับ นี่ฮะอ่ะ เข้า ผูกเข้าไปใน spool ของเบอร์สามพัน ทีนี้มันจะเหลือละอันเนี้ย นะฮะจะเหลือประมาณขนาดไหนเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ลองดูนะ แล้วก็ประมาณเอาประมาณเอาประมาณ ว่าควรจะใช้ พี หนึ่ง ร้อยห้าสิบเมตรร้อยเจ็ดสิบเมตรแล้วแต่นะครับอาจารย์นี้เราทำให้ดูเขาเรียกว่าลักษณะแบบคร่าวๆนะ คือจะได้ไม่ต้อง เพราะบางทีบอกลูกค้าเป็น diameter สายเป็น ศัพท์ทางเทคนิคไปนะครับบางคนก็นึกไม่ออกนะครับเอ๊ะแล้วตกลงมันจะประมาณเท่าไหร่แล้วก็ไม่สามารถที่จะลองผิดลองถูกซื้อได้ บ่อยๆครั้งนะสาย พี นะฮะ มีซื้อมาไม่พอทำไงนะโรดนะ นะครับอ่าไปแล้วครับขาดทั้งคณะเลยครับผูกที่ครับ ไฟแรงไฟแรง อ่ะดึงไปยาวเลยก็ได้ คือคือผ่านที่เบอร์พันสองพันเนี่ย หลายท่านสบายใจแล้วอย่างนี้นะ หลายท่านสบายใจแล้วเออมันจุได้ดีว่าใช่ไหม โอเคทีนี้มาดูที่เบอร์สามพันอาศัยซ้อนเลย มา แล้วก็ดึงแวบ ให้เราเสียน้อยๆหน่อยก็ได้นะ เออ อย่าตัดขี้ทิ้งเยอะ อืม นี่ อ่ะเห็นนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ ผักตรงนี้กัน หมุนไป เบรกหน่อยเบรกหน่อย ใส่เบรกหน่อย โอเค ค่อยๆคลายให้นะไปครับ อ่าครับ นี่ถ่ายจาก สองพัน เอส ไป สามพัน เอส ด้วย diameter ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ หรือ พี หนึ่ง ของนาโร่นะครับ แบบนี้นะครับ พี หนึ่ง นี่ก็ปราบชะโดแล้วนะฮะไม่ต้องห่วง รับรองเหนียวแน่นอน บางคนชอบเบอร์ สามพัน แต่ใส่สปูลไม่ต้องเต็มก็ได้นะ เมื่อยไหมครับเมื่อยไหมครับผมคลายเบรกให้ครับขอโทษขอโทษครับ ผมนะเรานิดๆอ่ะมันได้ไม่เมื่อย อ่านะครับผ่านไปแล้วนะครับ กำลังจะหมดแล้วนะฮะ โอ้เหลือหลายเหลือหลายเมตรไหมเนี่ย ดูดิพ่วง นี่ครับก่อนเนี่ยนะฮะไม่ได้ตัดต่อนะครับ ยาวไปเลยนะฮะมันเสียเวลานิดนึง แต่เพื่อความชัวร์นะครับเนี่ยสปูลลึกผมบอกแล้วมันก็ไม่ได้ลึกมากนะฮะเห็นไหมฮะ อ่าหมดแล้วตัด ขออนุญาตตัดอย่างนี้เลยแล้วกัน อ่ะ เบอร์ สามพัน เวลาเอา พี หนึ่งเข้ามาใส่แล้ว ก็ยังไต่ เอ อาร์ ซี แล้วนะฮะไต่แล้วนะฮะเรียกว่าไต่แล้ว นี่ครับ เป็นไงฮะ คลายข้อสงสัยนะครับสำหรับ การขึ้นสายนะครับนี่ฮะ diameter ศูนย์จุดหนึ่งสี่ จริงๆนะฮะเออ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะฮะขอโทษ ศูนย์จุดหนึ่งหก ด้วยซ้ำเห็นไหม เดี๋ยวเราไปจำเบอร์ ศูนย์แปด มา ศูนย์แปด มา ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เห็นไหมครับว่า ศูนย์จุดหนึ่งหก ยังเข้าได้ขนาดนี้ นะครับแล้วก็อีกสองตัวก็อย่างที่เห็นไปแล้วเมื่อสักครู่ นะโอเคนะครับขอบคุณมากๆครับที่ชมคลิปครับ สั่งซื้อกันได้เลยนะฮะตัวนี้ Double Handle แบบนี้ Gw by Roj Fishing ตอนนี้ยังโปรอยู่ หนึ่งเก้าเก้าเก้า รีบเลยก่อนหมดสวัสดีครับ